โอเคผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดการ์ดดองนะครับ ประจำเดือนมกรานะครับผม ต้องบอกว่าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะ เราก็จะมาเปิดใบสำคัญสำคัญพอนะครับผม มา ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดีไม่ค่อยได้ว่างเลยนะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันที่ นี่ก่อนนะกันนะผมมา จัดไป2ใบ โอ้โห 12,000 แม่แย่มากครับผมใบนี้ โอเค มาอันนี้แล้วกันนะผมมา WC ครับผมรวมปีนะ เอ้ย มีแสงยังโอเค โอ้โห โทนี่โค้ด2 ล้าน 2.7 ล้าน โอเค ยังได้อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีตีบวกกันด้วยนะท้ายคลิป มา เรามาตัวนี้แล้วกันนะผม แพ็ครวมปีเบส50นะ จะไป2ใบ โอ้โห 22 20,000 700,000 <laughs> โอเค การ์ดพวกนี้หวังยากครับผม โอเคมา จะไป ค่อนข้างแย่นะ โอเค มีแสงมาก็ดีใจแล้ววะ <laughs> โอเคมา เบส7เบส7จะไป โอ้โห ใครวะน่ะ คาซิยาไป11เย็ดเค ทีมเต็ม <laughs> โอเค อย่าแป๊บหนึ่งนะครับ VP ก็หมดนะ ช่วงนี้ไม่ได้เติมเลยนะ ต้องขออภัยด้วย แหมเอามาให้เฮียใครก็ได้ <laughs> โอเค แวกแป๊บหนึ่งนะครับผม ใครก็ได้ไหม โอเค โอเคมาไปต่อเลยครับผม เปิดแต่อันสำคัญสำคัญนะกัน โอเคมาตัวพรีเมียม จัดไป 4M โอเค DKR 100,000 โอ้โห 190,000 ไม่รู้มันจะอัพแพทเมื่อไหร่นะ แต่ผมรู้สึกได้ยินข่าวมาว่ามันจะใกล้จะอัพแล้ว นักเตะใหม่กำลังจะเข้ามานะ โอเค 5M 6M มาตีไป ตำนานหน่อยเหรอว่ามา เปิดไปเลย2ใบ โอ้โห มาเลย ซันเชส โอเค เฮ้ย 15 ใบนี่ไม่รุนนะ ถ้ามานี่แจ่มเลย โอ้โห อีกเส้น มา ตำนาน15ใบมาให้หน่อย โอ้โห 300,000 <laughs> เฮ้ยแสงก็ได้ไม่ตำนานก็ขอแสงนะเฮ้ยวะ โอ้อย่างงกให้มากเฮ้ย โอ้โหแสงไม่มีโอ้มาตัวเดียวเพิ่งจะมาครับผม ยังครับผม <laughs> ยังไม่มานะโอ้โหตัว400,000 500,000โอเคครับเบนอีกแล้วว่ะ ผมว่าราคาค่อนข้างตกมากนะดูแล้วเนี่ย โอ้โห ถูกมากครับผมปีนี้ 14 WC โอเคมา06จัดไป เวล่ามันหน่อยวะ ถ้าแสงม่วงมาตัวนี้ก็ถือว่า รอดตัวนะ <laughs> โอเค มานี่กันมา จัดไปจัดไป โอ้โห <laughs> แม่ไอ้นี่มันเปิดออกดูนะเฮียสุดเนี่ย มันเปิดก็รู้โอเคมาบวก2บวก5บวก5มันเหรอวะโอ้โหบวก3ยัง600,000เอ้ย60,000โอ้โหมันถูกงี้วะ โอ้โห ทีมเต็มครับผม ต้องบอกว่าช่วงนี้นักเตะเยอะนะไม่ได้ขายเลยครับผมเดี๋ยวต้องไปขายให้หน่อยจะแก้ไปกัน โอเคมา ตัวเร่มา โอเค แรกเลยครับผมตัวล้านผมก็ไม่สนใจอะ <laughs> เพราะแม่งไม่น่าจะได้แพงอะมา5 ล้าน โอเค จัดไปเปิดต่อครับผม โอเค มา200บวก2 <laughs> แม่ ของฟรีมันยิ่งได้แต่อย่างนี้นะผมมาโอ้ยโกเมส 11M โอ้โห 80,000 เย็ดเค โอเคมาเบส50จัดไป 800,000โอ้ <laughs> แม่เหนื่อยใจครับผม แสงยังไม่ค่อยมีนะดูดิ เนื้อตินมาโอ้ 8M โอเค เฮ้ยอาซาโอเคยังได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เหลืออีกเนี่ยโอ้หมดนะครับผมมา12ใบสุดท้ายครับผม ก่อนจะไปตีบวกจัดไปโอ้โหมาดูนี่ เบริซุกี้ อิบาครับผม กาลูโอ้โห นอยเออร์ มิเกลฮะโอ้มาแต่บวก2บวก3วะ บวก5หน่อยเถอะว่ามา มาแต่เซนเบิร์ด ไคเวิร์ด <laughs> ซิมง ลงมาตรง โอ้ ถือว่าแย่นะรอบนี้เปิดของดอง แต่จะไปคิดมากครับผมยังไงมันก็ของฟรี <laughs> โอเค ตีบวกกันนะผม เดี๋ยวมาหวดกันที่ ตัวนี้ครับผมด็อกบาร์นะผมเตรียมมาแล้วเปลี่ยนเป็น GK เรียบร้อยใช้1ล้านแต้มนะ บวก6ต้องมาว่ะผมบอกเลยรอบเนี้ย โอเคจัดไป ชนไปเรื่อยครับผมจะไม่นับแล้วกัน นับทีไรนี่มันแหกประจำกดเมื่อไหร่ก็คือกดครับผมโอเค มาหน่อยด็อกบาร์5บวก3ครับผม1ล้านแต้มเลยนะเว้ย มันต้องมาแล้ว มาจัดไปอีกทีนึงครึ่งนึง ยังโอเค จังหวะนี้แหละ ยังไงดีดีเย่ดีดีเย่โอ้โห โอเคถือว่าเป็นการ comeback ที่สุดยอดครับผม แม่หลังจากไม่ได้มาหลาย นานนะไม่ได้มาอัดคลิปนานนะแม่แต่รอบนี้มาครับผมช่วงนี้ ตีบวกก็ขึ้นนะต้องว่าอย่างนั้นโอเค แม่ดีดีเย่ครับผม ดูพลังหน่อยครับผม มาเช็คกลับมากัน แม่ต้องบอกยอดเยี่ยมนะเฮ้ยพลังยอดเยี่ยม20แม่110ครับผม โอเค ถือว่าโอเคครับผม โอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะกด Subscribe ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ